เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง Samurai Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนอ่าวิธีเข้าแคน Snail of Speed นะครับ ก็คือแคนนี้นะครับ ก็อันนี้วิธีสอบเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่ะผมจะทิ้งลิงก์ดิสนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็คือพอเข้าดิสนี้มา มาแชททั่วไป แล้วก็เห็นถ้าเห็นรูปอันเนี้ยนะ อ่านเตรียมไว้ก่อนเลย มาอ่านแล้วก็จำให้ได้เนี่ยข้อกฎข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอ่ะพอเสร็จแล้วก็พิมพ์ในแชทเนี้ยพิมพ์บอกว่าพร้อมสอบแล้วครับ หรือพร้อมสอบแล้วค่ะอะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะแล้วก็กดส่งด้วยนะ อันนี้ผม test ตัวอย่างผมก็เลยไม่กดส่งนะ แล้วก็มารอที่ห้องรอสอบ รอเข้าสอบเนี่ย ห้องนี้ กดเข้าร่วมช่องสอบพูดตรงนี้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นการเข้าให้เราเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะเข้าไป แต่ถ้ามีคนเดียวผมก็จะ test ในนั้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีหลายคนอ่ะ ผมก็จะสร้างห้องแยกแบบเนี้ย แล้วก็ดึงมา test ทีละคนนะครับ อืม ประมาณนี้ แล้วพอ test ผ่านแล้วนะครับอ๋อวิธี test เรานะครับ จะเป็น test กฎเน้นทำตามกฎนะครับ จะไม่เน้นฝีมือไม่ยิงหัวไม่ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า แล้วก็มาพออ่าสอบผ่านผมก็จะส่งลิงก์ดิสนี้ให้ อ่า มาเสร็จปุ๊บ ก็ผมจะให้มารอห้องรวมนะ ถ้าเป็นปกติเนี่ย กดมาห้องรวมแล้วก็เช่ารวมช่องสำหรับพูดนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมจะทำเป็นคลิปเนี่ย คือคลิปนี้เป็นคลิปสอนไปเลย จะส่งให้ดูนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งอธิบายนะครับ ง่ายๆ โอเค ก็เดี๋ยวจะเป็นผมจะแนะนำห้องนะครับ นี่เห็นห้องกิจกรรมนะครับ ก็ถ้าสมมุติเวลาแคนเรามีกิจกรรมอะไร เขาก็จะมาประกาศในห้องนี้และให้เรามาโหวตอะไรอย่างนี้นะครับ หรือแบบประกาศแจ้งไว้นะครับ อย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้นะครับ แล้วก็เวลาพักร้อน ถ้าสมมุติเราไม่ว่าง on เกมเกิน สาม วันตามกฎหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่ว่าง on เกมเกิน สาม วัน ให้มาลาในห้องนี้วิธีเขียนชื่อในเกมเหตุผลแล้วก็ช่วงเวลา ถ้าไม่รู้ก็เขียนว่าไม่ทราบไม่ทราบเวลาแน่ชัดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ห้องกฎของแคนไม่ต้องอ่าน อ่า มาอ่านเพิ่มเติมเอานะครับ เพราะว่ามันจะมีกฎย่อยอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับผม ก็ถ้าสมมุติไม่ทำตามก็จะบินเลยนะครับ แล้วก็ห้องส่งรูปทัวร์นาเมนต์อันนี้นะครับ ก็จะเป็นวันศุกร์อ่ะ เราจะทำทัวร์กันครบหนึ่งร้อยแต้ม อ่ะ ให้ครบหนึ่งร้อยแต้ม พอทำครบเสร็จปุ๊บ อ่ะ เราก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาเลยนะครับ หรือใครจะทำมากกว่าร้อยแต้มก็ได้ <laughs> แล้วก็แชททั่วไป เราสามารถพิมพ์พูดคุยเล่นอะไรก็ได้นะครับ หรือจะแบบพิมพ์หาตี้เล่นแบบเช่น มีใครสนใจ อ่า มีใครสนใจดันแรงใหญ่ไหมครับ มาทีมหนึ่งหน่อยประมาณนี้นะครับ เป็นต้น แล้วก็นี่ครับ ห้องรวม ห้องรวมทุกวันศุกร์เวลาหกโมง สามารถเลทได้หกโมงครึ่ง เราจะมาที่นี่ อ่ากดหนึ่งที แล้วก็เข้าร่วมช่องสามารถพูดนะครับ มันก็จะเข้าให้นะครับ แล้วถ้าวันศุกร์เนี่ย เวลาหกโมง ถ้าหลังหกโมงขึ้นไม่มา และไม่ได้ลา ก็เราจะเตะเลยนะครับ ถ้าสมมุติเราไม่ว่างเนี่ย ไม่มา ไม่ว่างมารวมอ่ะ มาที่ห้องใบลาพักร้อนเหมือนเดิมครับ แล้วก็เขียนชื่อในเกม แล้วก็เหตุผล เช่น ทำงานหรืออะไรก็ว่าไปแบบหมด หรือว่าไปงานสอบอะไรอย่างนี้ แต่ไม่เอาเหตุผลไร้สาระนะครับ มาตอบมา เป็นห้องอันด้านล่างตรงนี้ก็คือ Party Zone กดมาที่สร้างห้องที่นี่ กดสร้างเข้าร่วมช่องสามารถพูด มันจะเป็นการสร้างทีมให้นะครับ เหมือนด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่า เป็นการสร้างทีมไปเลย แล้วเนี่ยมีทีมแล้วก็เข้ามา อ่า เข้ามาไปแบบขอคุยอะไรด้วยอย่างนี้ก็อย่างตามกฎครับ ถ้าจะเล่นด้วยก็เข้ามาพูดคุยกันก่อน แต่วันนี้เป็น อ่า เราเปิดเทอมแล้ว เราก็จะเล่นเกมไม่ออนดิสได้ตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่แปด เอ้ย ตั้งแต่หกโมงจนถึง สิบแปดนาฬิกา ก็คือแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ และถ้าหลังหกโมงเย็นก็ต้องออนดิสเล่นเกม ถ้าเห็นหกโมงเย็นแล้วใครยังอยู่ในเกมแล้วไม่ออนดิสก็คือเราจะเตะเลยนะครับ ไม่ ไม่เตือนอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ห้องโซนกิจกรรมอันนี้ไม่ต้องเข้านะครับ ถ้าไม่จำเป็น ก็เข้าเฉพาะเวลามีกิจกรรมนะครับ แล้วก็ห้องทำงานเนี่ยไม่ต้องเข้าไปนะครับ เข้าไปก็คือโดนเตะเลย เอาจริงคือเมื่อก่อนนะครับ ห้องทำงานมันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันอ่ะคนทุกคนเห็นมันจะเป็นห้องล็อกนะครับ แต่อันนี้ผมมียศเลยเห็นเข้าได้ครับ เมื่อก่อนคือมันก็จะอยู่ตามนี้แหละครับ แต่มันมีคนเข้าเยอะเกิน เขาก็เลยสร้างเป็นห้องล็อกนะครับ แต่บางทีวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ตังเขาว่างๆเขาก็ลงมาด้านสร้างห้องด้านล่างคุยเล่นมากนะครับ อืม ก็ แล้วก็ต่อไปจะเป็น อ่า วิธีเอายศ อ่า พูดง่ายคือเข้าแคมมาใหม่ก็จะได้ยศสมาชิกใหม่ อ่า เนี่ยเป็นยศแบบนี้ นี่ครับ สมาชิกใหม่ เราวิธีเนี่ย เราถ้าอยากได้สมาชิกเต็มตัวอย่างเงี้ยครับ วิธีคือเราต้องรู้จักคนให้เยอะๆ แล้วก็ต้องอยู่ให้ครบหนึ่งอาทิตย์ รู้จักคนอย่างน้อยแปดคนนะครับ แล้วก็ทุกวันศุกร์ อ่า ให้ ให้เราอยู่ครบหนึ่งอาทิตย์อ่ะ อืม แล้วก็มาสอบ ไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันอะไรก็ตาม แต่ส่วนใหญ่เขาจะสอบกันวันศุกร์นะครับ ให้ทักมาหาผม แล้วเดี๋ยวผมจะสอบให้นะครับ ถ้าเราเข้ายศ สมาชิกเต็มตัวแล้ว เราก็มีสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ เช่นเวลามีกิจกรรม เราก็จะได้เล่นก่อนอะไรอย่างนี้ ถ้าแบบคนเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อะไรอีกต่างๆอีกมากมาย แล้วพอเราได้ยศแนะนำตัว เอ้ย พอเราได้สมาชิกเต็มตัว เรามาห้องแนะนำตัวนะครับ แล้วก็เขียนแนะนำตัวเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะดึงเข้ากลุ่มเฟซ Messenger นะครับ ก็จะนี่เป็นกลุ่มนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีอะไรต่างๆให้นะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครสนใจเข้าแคนก็ทำตามแบบที่ผมบอกต้นคลิปเลยครับ สวัสดีครับ